สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้อง พบพ้อกับพากินพาแอ่วนะคะเนาะ พี่น้องเบิ่ง ข่อยได้บักม่วงมาอวด มีน้องอ่า เอฟ ซี จากจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งบักม่วงมาให้พี่น้อง บ่แม่นบักม่วงธรรมดาเดะนี่
สวัสดีครับ นะ
บ่แม่นบักม่วงธรรมดาเดะอ้าย
โอ้
เป็นบักม่วงป่า
มะม่วงจี้หีด
ฮะ
มะม่วงจี้หีด
หากินยากมากเลยนี่บ่เห็นมา บ่เห็นมาโดนแล้วเดะนี่บักม่วงป่านี่
กินกับอัน ลาบห้าหมอ
โอ้ย
พวกคนเดียวนะไอ้น้องก่อนคุณไปทำงาน
สะออน สะออนคักเนาะพี่น้อง ป๊าดบ่เห็นโดนแล้วบักม่วงป่านี่หากินยากมากๆเลยนี่ จังหวัดสุรินทร์ยังมีอยู่เนาะค่ะเนาะ น้องเพิ่นส่งมามาให้กิน โอ้ยสะออน ต้องล้างดีๆเด้อเดี๋ยวยางมันสิกัดปาก ปากปากปูลกปก <laughs> ไม่อ้วนหัวป๊าดพี่น้องข่อยสะออนบักม่วงบักม่วงป่า มันบ่เห็นโดนแล้วแม่อ้าย มันหายากเนาะ ซุมื้อนี่ หากินยาก ขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากบักม่วงมาให้พากินพาแอ่วกิน เดี๋ยวสิทำการล้างเฮ็ดแจ่วเอาไปกิน ให้พ่อใหญ่อ้วนเอาไปกิน ที่ทำงานนำเวลาขับรถตาสิได้แจ้ง อืม น้องอันเพิ่นอยู่สุรินทร์เนาะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่อ่าสุรินทร์อยู่ใกล้อ่า อ่าตัวเมืองนะคะเนาะแวะไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะเพิ่นมีร้านขนม ชื่อว่าร้านร้านหอมขนมนะคะ เพิ่นขายขนมแบบว่าเป็น เป็นป๊อปคอร์นเป็นอิหยังเกาะลาวาไข่เค็มเพิ่นเฮ็ดขนมขายนะคะเนาะ เป็นร้านของเพิ่นเอง อร่อย อ่าคนไหนที่ติดตามพากินพาแอ่วก็สิเคยเห็นเนาะค่ะเนาะว่า อ่าเคยเอามารีวิวแล้วเที่ยหนึ่ง มื้อนี้โอ้ยสะออนบักม่วง หอมอะ แต่บอกเลยว่าบักม่วงอันนี้ยางหลายต้องล้างแช่น้ำเกลือดีๆ มันบ่ได้เห็นโดนแล้วพี่น้อง อืม บักม่วงน้อย เฮ็ดแจ่วปลาแดกแจ่ว พริกน้ำปลาหวานมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้บ่ทันกินให้เบิ่งดอกค่ะต้องล้างก่อน เอามาอวดซื่อๆดีใจได้บักม่วง อืม ดูอะ อื้อยาง หาหายากเด้อบักม่วงป่านี่ ถ้าบ่อยู่บ้านอยู่ทุ่งอยู่ไร่อยู่นาเขาตัดต้นมันหมดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ อ่า น้องที่อยู่สุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ฝากบักม่วงมาให้พากินพาแอ่วกิน ฝาก อ่า ร้านหอมขนมนะคะเด้อ อยู่ในอำเภอเมืองเทศบาลจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะไปอุดหนุนน้องเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นขายขนมแซ่บค่ะ การันตีเลยพากินพาแอ่วเอามากินแล้ว มื้อนี้บ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะ โชว์บักม่วง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อ มีเสียงพ่อใหญ่อ้วนมาหน่อยหนึ่ง ส่ำนี้ก็เอา
มันจะนอนหรอ